โอเคเราเล่น jumpking ดีกว่า
หายใจเข้า เจ เจ หายใจออก เจ เจ อับดุลถามอะไรตอบ เจ เจ
โห พอเล่นเป็นมันก็ไม่ได้ยากนี่หว่า หมด ความหวังนั่งน้ำตาลินข้าวปลาไม่กิน นั่งลินกินแต่เหล้าขาวกับแก้มยังดีขวดกุจีกับน้ำตาเรา ฉลองความเศร้า เมาเหล้าข้างหัวบาดงาน
อก ชอกช้ำน้ำตาหมดแดงมืออื่นคำแพงแก้มแดงสิเข้าพาขวัญ
เป็นไร ติดคอ ติดคอเหรอ มาลวงให้
เหมือนเหมือนเริ่มใหม่อะนะพี่นะพี่ไม่เป็นไร ค่อยๆเล่น
โอ้ โอ้ โห เราเกาะไว้
กสิกร